วันนี้จะมาทำ quest Kitsune ตรงกลาง map เมื่อทำเสร็จเราจะได้ Kitsune chest แบบนี้มาเป็นสีฟ้า ฉันจะเปิดจนกว่าจะได้ Corrupted Kitsune สัตว์เลี้ยงหายากตัวใหม่ นี่ฉันได้มาแล้ว เท้าเรืองแสงด้วย เหมือนไฟเลย และฉันก็จะเอาจนได้ไลจูด้วย สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ระดับ ดี วาย วันเสาร์ตอนสามทุ่ม ถ้าใครอยู่ในอัปเดต จะได้ต้น Football อันนี้ฉันทำมันเป็นผลยักษ์นะ ใหญ่เท่าหนึ่งแปลงเลยฉันมี Burning Bud อยู่หลายต้นเลยฉันก็เลยจะทำให้มันใหญ่ยักษ์แบบนี้ จากนั้นฉันก็มาปีนเล่นกับป๊าป๊า เพื่อนๆดู moon cat ตัวนี้สิ มันนอนขี้เกียจอยู่บน Burning Bud ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เซชิด้วยนะครับพร้อมแล้วไปรับชมมาได้เลย วิธีฟาร์ม quest ใหม่ของซันง่ายมากเลย ซันใช้และคุณไปเก็บผล Bone Blossom จาก ไอ ดี ป๊าป๊าผลนี้ติด Corrupted และ Tranquil เพื่อนๆดูสิและคุณมันกำลังเก็บ Bone Blossom มาแล้ว
เออทั้งหมดแปดตัวเลยใช่ไหมนี่ไงลากมาให้ถึงซันมาให้ซันเลย
โอ้โอ้โอ้ยเบียดเบียด
ผลหนึ่งประมาณสอง trillion นะ
ซึ่งผลพวกนี้ติดสถานะที่เราต้องการที่จะใช้
อ่าพอเราไปใส่ตรง Kitsune ปุ๊บเนี่ยมันจะได้
มันจะได้ทั้งสองอันเลย
เออเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวรอให้มันเก็บให้หมดก่อนเพราะมันดันดูสิมาเต็มเลย
เดี๋ยวจะใส่เข้าเครื่องไม่ได้ ดีที่ช็อปขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ตัวโหดๆมีครบ โอ้วันนี้ไดโนเสาร์หายากตัวใหม่ โอ้วันนี้ผล candy rainbow มีผลและเมล็ดขายทุกแบบ สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
เดี๋ยวเราลองมาดูนี่มันวิ่งกลับไปแล้ว
โอ้ย มันติดอยู่ตรงกลาง
อ่ะเดี๋ยวเราลองเอามาใส่ดูซิ
quest นี้ต้องใส่ทีละผล เพราะว่ามันจะขึ้นทีละขีดขีดขีด
อ่ามันต้องการทั้งหมดห้าขีดทั้งสองฝั่งแต่ผลเนี่ยของเรามันติดทั้งสองสนะเวลาใส่เข้าไปปุ๊บได้ทั้งสองฝั่งเลยเราใช้ทั้งหมดห้าผลก็จะได้กล่องมาหนึ่งกล่องมันชื่อว่า
มันก็จะได้ทั้งคู่
Kitsune ไอ้นะชื่ออะไร
คิสเนะ
เชส
เชส
อ่าเป็นหีบสมบัติของ Kitsune นั่นเองแล้วเรามาดูว่าเราจะได้ตัวแรในนั้นไหมนี่เราก็ทำการยัดเข้าไปเรื่อยๆ
ใส่เข้าไปเยอะๆเลย อุ้ยหมดแล้ว
โอ้ยแสงสวยจังครบห้าอันปุ๊บซันก็จะได้กล่องมาใช่ไหมนี่ไง Kitsune chest ลองเปิดดูเลยดูไหมอันนึงลองดูเนาะว่าจะได้อะไรกดเลยซันให้เพื่อนๆดูอ่าได้สัตว์เลี้ยง
โคโดมะ
สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เลย
เขาบอกตัวนี้ดีนะ
ใช้ได้เลยใช่ไหม
มันจะติดทานแคว
อ่าจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปอีก
ที่ซันอยากได้ก็คือ Corrupted Kitsune กับชานควาบูม
อ่าตัวหายากเลย
เดี๋ยวซันจะไว้ไปเอาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ชื่อไลจูก่อน
อ่ามันจะอยู่ในนี้ใช่ไหม
ใช่เราต้อง restock ถึงมันจะออกเพราะว่ามันหายากมากๆเลย
อ่า นี่ไงมันมาใหม่อยู่ข้างล่างนี้แผนที่ล่ำไม่มีเราต้อง
ระดับดีวาย
reset มันข้างบนนี่นี่ไงมาแล้วโอ้โห
ว้าว สามร้อยกว่า
ห้าสิบ ซันมีพอดีเลยใช่ไหมโอเคจัดเลยเดี๋ยวดูดูซิมันหน้าตายังไงโอ้ยมันเป็นหมาแต่มันมีหางเดียวเนาะเฮ้ยมี
ตดออกมาเป็นสายฟ้า
มีสายฟ้าด้วย อืม
ป้าบอกมันเป็นหมา
มันเหมือนหมาไหม
ซะว่ามันเหมือนจิ้งจอกนั่น
อ่า ลองไปปล่อยในสวนที่ดู skill มันซิมันไว้ใช้ทำอะไร
เพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนเราซื้อมามันเป็น ดี วาย อะแล้วเราวางลงไปกลายเป็น mythic ได้ไงก็ไม่รู้
เออ มันลดสถานะลงจาก ดี วาย กลายเป็น Mystical ใช่ไหม
ความสามารถของมันก็ตามนี้เลย ฉันฟาร์มกล่อง Kitsune จนได้เยอะมากๆเลย
เออ เรามาเปิดกันทีเดียว เอาจนมันได้เลยละกัน เล่งไปเลย
ได้มาแล้วเราหมดไปหลายกล่องเลยกว่าจะได้ตัวหนึ่งเนี่ย
เออ เราลองมาดู stat มันสิ ว่ามันทำอะไรได้บ้าง
ตามนี้เลย
คือเราจะได้สถานะใหม่ก็คือ Corrupt Sockfly นั่นเอง
ต่อไปฉันจะมาปลูกต้น Football
อ่า ต้นนี้เราจะได้จากทาวิสอีเวนต์เมื่อวานตอนสามทุ่มนั่นเอง ที่ได้จาก อ่า เขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนอัปเดต patch ใหม่มาใช่ไหม
ใช
เออเดี๋ยวป๊าป๊าจะวางสปริงเกอร์ให้นะ
่
ต้นนี้มันจะคล้ายต้นลูกรักบี้นั่นเอง แต่คนอเมริกันเขาจะเรียกว่า Football นะ แต่ในในเกมเนี่ยเขาสะกดคำว่า fruit ที่แปลว่าผลไม้แล้วก็ตามว่าบอลเขาเล่นคำนั่นเอง อ่าป๊าใส่ให้เต็มเลย อ่ะซันลงมาเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า เดี๋ยวเรารอให้ Echo Fox
วิ่งมาโอ้ย
อุ้ย นี่ไง วิ่งมาชนปุ๊บมันจะผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทันที
ทั้งต้นเลยด้วยนะ
เออ แต่กี้ติดดินเลยป๊าก็ติดดิน ดูดิ ลูกยักษ์ใหญ่เลย จริงๆมันจะลูกผลเล็กนิดเดียวนะ มันเป็นตระกูล blossom ก็คือจะมีต้นของมันตรงกลาง
แต่มันไม่มีคำว่า blossom นะ
อืม มันชื่อว่า Football Blossom
แต่ ความใหญ่อะมันจะประมาณ blossom อันนี้ใหญ่ประมาณสอง หนึ่งถึงสองแปลงเลยนะเนี่ย
<laughs> ดูสิ มันกินพื้นที่ไปใหญ่มากเลย ลองดูด้านข้างดิ เออ นี่ด้านนี้ ด้านนี้ก็ใหญ่นะ มันเหมือนลูกอเมริกันฟุตบอลนะเอง นี่ลูกเล็ก อันนี้ลูกเล็กลงมานิดนึง
บางอันก็เล็กบางอันก็ใหญ่
เออปีนขึ้นไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวซันจะพยายามทำให้ผลมันใหญ่กว่านี้
เราเด็ดออกแล้ว ตอนนี้มันติดโกอยู่บางผล เออ
ซันจะรอให้ moon cat มันมานอนซ้อนโอ้ย
เฮ้ยใหญ่แล้วนี่ไง โอ้ มาแล้วหนึ่งก้อน
มันใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกเนาะ ดูสิ ล้นเลย อันนี้ผลที่เหลือเรายังไม่ได้ไม่ได้เด็ดนะ มันติดโกอยู่นั้น เดี๋ยวค่อยเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวซันไปขายของก่อนเพราะกระเป๋าซันเต็ม
อีขายหมดกระเป๋าเลยเหรอ
ใช
ของที่สะสมมาจะหมดไปในทันที
่
ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย
สองร้อย
สองร้อยกว่า trillion โอ้โห ผลเดียวสองร้อยกว่า
เงินตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด trillion ละ
เดี๋ยวรออเนี่ย ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
เดี๋ยวซันจะไปลองปลูกต้น Burning Bud ให้มันใหญ่ดู
เออ เพราะซันมีเยอะมากเลยต้น Burning Bud แล้วมันจะใหญ่ครับ ที่ตรงนี้เลย ครับแปลงเลยนะ ลองดู ใส่เข้าไปหนึ่งต้น
ซันอยากรู้ว่า moon cat ตัวเดียวจะพอไหม
อืม ลองดูนะ มันจะใหญ่มโหฬารแค่ไหนปลูก
ซันจะปลูกไว้สองต้นตรงนี้
อืม ปลูกให้หมดเลย เรามีสิบกว่าต้นน่ะ
อ๋อ
อืม ลงไปให้หมด ลงไปให้หมดเฮ้ยมาแล้วหนึ่งต้น
จืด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 โอ้ย
โอ้โห
เอ็กโควิ่งมาชน
วิ่งมาชนปุ๊บยักษ์ใหญ่ออกมาอย่างนี้เลยทุกคน นี่มันกี่ต้นเนี่ย ต้นเดียวใช่ไหม แต่งอกสอง
มันงอกซ้อนกันนะ
เออ
เหมือนมันงอกซ้อนกันเลยนะ
ที่เขาบอกไงว่ามันจะย่อ มันจะงอกซ้อน
ออกมาสองก้านแสดงไหม
โหดูสิใหญ่กว่าลักบี้ลักบี้ว่าใหญ่แล้วนะ ดูดิเต็มแปลงทะลักทะลักแปลงออกมาแล้ว อืม โห
โหดมาก
ใหญ่จริง นี่นี่ยังไม่ทัน Moon Cat กำลังเมื่อกี้มันน่าจะนอนป่ะ หรือมันไม่ได้นอนไม่รู้
มันยังไม่ทันนอนเลย
ก็บุ๊บออกมาเลยอ่ะ เดี๋ยวเรารอ Echo Fox ทำงานอีกรอบนึง พอดี Echo Fox เนี่ยเราเพิ่งอัปเกรดให้มันเป็น Tiny ไป
จริงไม่ใช่อัปเกรดอันนั้นลดลดปริมาณความดีลง
เอ้ยความความสามารถเท่าเดิม แต่ขนาดลดลง ลองดูอุ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ย
ทุกๆสี่สิบห้าวิ มันจะวิ่งมาชน เดี๋ยวต้องอัพจนถึงเลเวลประมาณห้าสิบกว่า มันจะเหลือสิบห้าวิ ใหญ่มากเลย
มันเหมือนงอกซ้อนต้นต้นเดิมเลย
อืม ดูดิ
สปุกมันใกล้กันนะ
เราปลูกเยอะมาก เดี๋ยวรอมันโต เรามาดู โอ้โห มันทะลุออกด้านข้างเลยนี่ ใช่ไหม
ครบปักดินเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ อันนี้เกือบถึงขอบ เกือบถึงขอบ
เฮ้ยมันติดทันควาแล้วอันนึง
นะคือ อ่า สีขาวๆเมื่อกี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูกัน
อืม ตรง
เฮ้ยมันเก็บได้ด้วยไม่เก็บได้ไง
เกสร ใส่ favorite
เฟซบอลไหลโท
โห เข้ามาปุ๊บเรากลายเป็นมดเลยอะซัน ดูดิ
มดมาตอมดอกไม้มดมาตอมดอกไม้
ดอกเบอร์เลอร์เธอเลย <laughs> ดูเหลือเล็กนิดเดียว
มดสองตัวเจอดอกไม้ยักษ์
ซันใส่ favorite ไว้ใช่ไหม กลัวไปโดนใส่นี่ไง
ใช่อุ้ยทันควา
ติดสถานะทรานส์ควานมันจะเป็นสีขาวงี้แวบนึง แล้วก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม
ใช่
เจ๋ง
<laughs>
<laughs> โอ้ เดี๋ยวรอ Echo Fox ไล่ชนให้หมด มันก็จะเต็มสวนซะเลยแปลว่าเราต้องไม่มีที่เดินแน่เลย
ซาว่ามันโกงมากเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปไหมป๊า
เออ เราปีนขึ้นไปสูงสุดเลย เล่นเหมือน obby เลย
ว้า
<laughs> ซันตกลงไปแล้ว
โหโต
เฮ้ยโตโตมาอีกแล้วเหรอ
ยักษ์ใหญ่เลย
ทะลักออกมาเลย โห ถึงตรงนี้เลยเหรอ
ซีช็อป
ดูสิ ถึงตรงนี้เลยอะ
แล้วเราจะซื้อของยังไงอะ
นั่นแหละ จมดินเลยเวลากดซื้อปุ๊บ เรามันจะดูดเราเข้าไปจุ๊บลงไปข้างล่างเลยเห็นไหม <laughs> เออ ตรงนี้เป็น
ไว้
ดอกมันเอียง
มันไม่ใช่เอียงอะมันเบี้ยวเลยแหละอันเนี้ย
สีมันสวยมากเลยอะ อืม สีมันสวยมากเลยอะ ใครจะมาเด็ดของซันไหมเนี่ย ต้นมันเยอะมากเลย เสียดาย Robux แทนเลยนะ เอ้ย ยังมีต้นที่ยังไม่โตไม่หมดเหรอ
ใช่เดี๋ยวซาจะรอให้เอโควิ่งมาชนปอก
แอคโคยักษ์ของซันกลายเป็นมินิ เอ้ย นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ นี่เป็นสถานะที่เขาบอกว่ามันเป็นสถานะใหม่ เราต้องไล่เก็บอัญมณีรอบๆเนี้ยให้ครบทุกอัน
ซาไม่เคยเจอเลยนะ
อืม ลองเก็บ เดี๋ยวป้าเก็บด้านนู้นนะ ถ้าครบหมดทุกอันแล้วเราจะได้สถานะอะไรนะ
สถานะเซเลสเชียลไงป๊า
เออ โดยที่เวลาถ้าเราเก็บครบปุ๊บ ท้องฟ้ามันจะมีแสง
อุ้ย
นี่ไง เราเก็บครบแล้ว ฝั่งนี้ป้าเก็บหมดแล้วเมื่อกี้ ลองดูซิ ลองไล่เช็คดูซิ นี่ไง ใช่ไหม
อือใช่จริงด้วยครบแล้ว
ของ ของป้าไปตรงด้านนู้นลูกก็เก็บครบหมดละ ไม่มีสักที่ละ อันนี้คือ เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันจะได้อะไรยังไงที่พืชต้นไหนอะไรยังไงนะ
เดี๋ยวซันจะลองปีนขึ้นไปให้สูงที่สุด
เออ
ป๊าป๊าเอากินไปแล้วอะ
ได้ เดี๋ยวป้ามาดูซันเล่นดีกว่าเฮ้ยนี่ทะเลทะแบบทะลุออกด้านข้างเลยดูสิ
บางอันปักดินเลยนะป๊ารู้ไหม
<laughs> เอาเหรอ ดูดิ
น่ะปักลงไปในดินเลยอะ
ผลของการปลูกเยอะมาก เฮ้ยติดโกตรงนี้ติดโก
มันไม่ใช่ติดโกรมันติดโกด
เออโกเด้อ
อุ้ย ได้อีกต้นหนึ่งละยี่สิบสี่เอาเออ
มันวิ่งชนไง
โอ้ย
ชนแล้วมันใหญ่เลยทันที
ตัวเล็กขนาดนั้นวิ่งชนไม่ตุยแล้วนะ
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย มันมีแต่
เฮ้ยเฮ้ยหาทางขึ้นได้แล้ว
ใบมันกลาง นี่ไง นี่ไง ขึ้นมาแล้ว สูงสุดหรือยัง
เปียว ขึ้นยากขึ้นยาก
แถวๆนี้หรือเปล่า เฮ้ย หล่นอีกแล้ว
เอ้ย มูนแคท
แมว
มานอนขี้เกียจอยู่บนนี้
แมวมอง เออเฮ้ย มันไหล มันไหล
เอ้ยไหลตกไหลตกมันไหลตก
มาแอบขี้เกียจอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ้โห
ไม่ยอมทำงาน
ไม่อยู่อะไรบน Burning Bud
ดูดิ อุ้ย สูงมากเลยเนาะ
โอ้มันสูงจริงนะเนี่ย
ต้นบน บนบะซ่อมของป้าข้างล่างเหลือลูกผลเล็กนิดเดียวเองอะ
จริงนะ
เนี่ย เป็นออบบี้ กว่าจะขึ้นมาได้ก็ใช้เวลาอยู่นะ มันต้องหากิ่ง
หามุม
เออ ที่มันขึ้นมาได้อะ โห มันแตกแขนงเยอะอย่างนี้เลย พอเรามีสิบ สิบกว่าต้นเนาะ มีถึงยี่สิบไหมเมื่อกี้
ใช่
ไม่ถึงใช่ไหม
สิบสามสิบสี่เนี่ย
สิบสามต้น
นะ
ส่วนเพื่อนๆที่ถามหากิจกรรมแจกและคูณ ตอนเนี้ยซันเพิ่งออกโรงพยาบาลมาไม่นานเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาแจกอีกที ยังไม่ได้สุ่มนะ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อให้รีบกลับไปลงชื่อในคลิปก่อนหน้านี้ที่ขึ้นชื่อว่าแจกและคูณนั่นเองเนาะ กิจกรรมแจกและคูณ
ใช่
ให้ทำตามคลิปที่บอกนะ มีหลายคนมาบอกว่าอยากได้และคูณ แต่ไม่ทำตามกิจกรรมที่บอก คนนี้ถ้าเกิดสุ่มมาซันสุ่มขึ้นมาได้เนี่ยจะไม่ได้นะครับ
ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ซันชีโร่นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้จุ๊บๆ